ใบที่ 75เนี่ยใบที่ 75 มองแล้วรู้สึกอะไรรู้สึกถึงความแสนดี ความใจดี ความสำเร็จนะ ความสบายใจสดใส มีเมตตาหวังดีหรือว่าโชคดีนะครับ อาจจะมองถึง มีคนช่วยเหลือ มีสิ่งดีๆมาหรือมาอาจจะมองว่า มีปาฏิหาริย์ก็ได้ นะครับ สภาพนิสัยเนี่ยจะมองว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีความอบอ้อมอารี ใจดีมีรอยยิ้ม ชอบ ช่วยเหลือผู้อื่น โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนจากเขาเลยนะเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระชอบการเดินทางนะมีปีก ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทาง อาจจะชอบเดินทางทางอากาศก็ได้นะ มีปีกอะไรทำนองนี้นะครับ ไปไหนมาไหนได้แบบ รวดเร็ว อยากไปไหน ก็ไปเลยนะ รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าถาม เรื่องการทายเนี่ย มันก็คงเป็นช่วงชีวิตที่ มีความสุขนะคิดอะไรหวังอะไรอยู่ทำอะไรก็สะดวกสบายไปซะหมดนะ มีคนคอย ช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พร ปัญหาอุปสรรค ต่างๆ คลี่คลายไปได้โดยที่ไม่คาดคิด แบบปาฏิหาริย์ มีความโชคดีอาจจะต้อง มี การเดินทางไกลหรือเป็นช่วงที่ คุณอาจจะผ่าน บททดสอบความอดทนความพยายามมาแล้วนะ ในตอนนี้ก็กำลังจะได้รับผลตอบแทน จากความพยายาม หรือเป็นช่วงที่คุณจะต้องให้การช่วยเหลือ นะผู้อื่น ช่วยเหลือแบบเต็มใจช่วยนะครับ ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ออร่าที่ออกมาเนี่ยอาจจะหมายถึงความมีสัมผัสพิเศษ ที่คนอื่นสามารถสัมผัสได้ หรือการใช้สัมผัสพิเศษในการช่วยเหลือผู้อื่นนะ ให้ผู้อื่นสามารถผ่านความทุกข์ยากไปได้ คาถาวิเศษล่ะคาถาวิเศษอำนาจพิเศษที่สามารถให้ตัวคุณ ให้ทั้งคุณหรือลงโทษแก่ผู้อื่น ปีกก็ มองถึงความอิสระ แถมอยู่เหนือเมฆอีก นะสภาวะที่อยู่เหนือ ผู้อื่นนะดูสูงส่ง นะครับ ความรักเนี่ยหากคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ยหรือถามถึงคนที่กำลังคบหาหรือแอบมองกันอยู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ มีความรักที่สดใสสมหวัง ดังมีเทพธิดาแห่งความรักมาคอยช่วยเหลือ หากกำลังมีปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ง่ายดายนะแทบจะไม่น่าเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้เลย หรือจะมองว่าคุณทำตัวเป็น เทพธิดาซะเองเป็นแม่สื่อเป็นคนที่คอยช่วยเหลือหรือให้คู่รัก สมหวัง หรือในอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นมีคู่รักเนี่ยก็ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ มัวแต่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็ระวังคู่รักของตัวเองจะน้อยใจนะครับ หรืออาจจะมองในมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ย ในช่วงนี้ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่า อาจจะ คนที่หมายนายตาถูกตาต้องใจอะไรเนี่ยอาจจะสูงส่งเกินไปไม่เหมาะสมกัน อาจจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ อาจจะเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมดู perfect ไปซะหมดมีคนเข้ามาชอบเยอะมาจีบเยอะเนี่ยอาจ จะไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะครับ การงาน อาจจะมองว่าเป็นการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มี ในด้านธุรกิจก็มีคนเข้ามามีลูกค้าเข้ามาเยอะนะ ขายดิบขายดี การงานมีความราบรื่นนะเป็นไปได้ดีมีความก้าวหน้า มีศักยภาพมีความสามารถเหนือกว่า คนอื่นหรือเพื่อนร่วมงานนะ มีโอกาสที่จะ ก้าวหน้าได้สูง อาจจะเป็นการรับตำแหน่งใหม่ หรือจะมองว่าเป็นธุรกิจด้านการเดินทางการขนส่ง ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความเป็นออร่านะมีสัมผัสพิเศษอะไรทำนองนี้อาจจะเป็นหมอดูหรือนักพยากรณ์อย่างนี้ก็ได้ ออกแนวใช้สัมผัสพิเศษมากกว่าใช้หลักการเหตุผลและวิชาการนะครับ ถ้าเป็นคำถามนะงานที่เพิ่งเริ่มต้นตอนนี้มีปัญหามากมายเนี่ย ตอนนี้มันมีปัญหามากมายจะได้ เปิดร้านทำทันตามกำหนดไหมนะ ก็คงได้เปิดตามกำหนดนะเพราะว่า อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้การเงินก็ คล่องตัวไม่ติดขัดหากติดขัดก็จะมีคนมาช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอยืมเงินก็ได้เรามักจะ ใจอ่อนให้เขายืม นะครับ ข้อควรระวังสำหรับไพ่ใบนี้ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็มองว่าเป็นคนที่ จิตใจดีเกินไปมองโลกในแง่ดีเกินไปก็ อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่หวังดีถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะถูกหลอกได้ง่าย นะครับก็ต้องระวัง หรืออาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงการสร้างบารมีของตนเองต้องช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อ ความสำเร็จของตนเองในอนาคตหรือที่เรียกว่าเมตตาบารมีนั่นเองนะครับ